นี่เป็นคลิปเหตุการณ์บุคคลอ้างตัวเป็นราชการทหารอากาศมีพฤติการที่ไม่เหมาะสมโดยเมาสุราก่อเหตุทะเลาะวิวาทและชักปืนขู่ยิงขึ้นฟ้าในงานแต่งงานแห่งหนึ่งในอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางเมื่อคืนวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พลอากาศโทพงศักดิ์เสมาชัยเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศในฐานะโฆษกกองทัพอากาศเปิดเผยว่ากองทัพอากาศได้ตรวจสอบข้อมูลแล้วพบว่าหนึ่งในสองของผู้ก่อเหตุเป็นข้าราชการทหารอากาศจริงโดยบุคคลดังกล่าวได้หนีราชการมาตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้วทางหน่วยต้นสังกัดจึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงก่อนที่จะมีมติเห็นสมควรให้ปลดออกจากราชการฐานหนีราชการในเวลาประจำการปัจจุบันเรื่องอยู่ระหว่างการตรวจสอบความถูกต้องด้านกฎหมายจนมาพบก่อเหตุดังที่ปรากฏในคลิปโฆษกกองทัพอากาศบอกด้วยค่ะว่าขณะนี้ผู้บังคับบัญชาของกองทัพอากาศรับทราบเหตุการณ์ดังกล่าวแล้วและขอให้เป็นหน้าที่ของทางตำรวจในการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปโดยกองทัพอากาศยินดีให้ความร่วมมือทุกประการค่ะ